สวัสดีจ้าเพื่อนๆ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ลิลลี่บอกว่าจะเล่าเรื่องผีให้ฟัง คราวนี้ลิลลี่เนี่ยจะเล่าให้ฟังแล้วนะ ไม่เอา ไม่เอานันชาไม่ฟังอะแต่ว่าเพื่อนๆเขาคอมเมนต์มาเยอะแยะเลยว่าอยากฟัง เพราะฉะนั้นฉันจะเล่า เอาล่ะ ไปฟังเรื่องที่ลิลลี่จะเล่ากันเลยจ้า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กสองคนเป็นเพื่อนรักกัน คนหนึ่งชื่อยูมิ อีกคนหนึ่งชื่อธิดา คนที่ชื่อยูมิหน้าตาบ้องแบ้วน่ารักมากๆเลยเหมือนคนญี่ปุ่น พอดีเขาเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นน่ะ ส่วนธิดาเป็นคนไทยแท้ๆ ผิวดำคล้ำ ที่สำคัญตัวเตี้ยมากเลย แต่ว่าเขาสองคนน่ะก็ยังรักกันเป็นเพื่อนรักกันเสมอมา นี่ธิดา ไปติวหนังสือกันดีกว่านะ เอาสิ เธอน่ะเรียนเก่งช่วยติวภาษาไทยให้ฉันด้วยนะยูมิ ได้จ้า ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราก็ออกไปซื้อขนมเซเว่น แล้วก็เอาไปกินที่บ้านฉันนะ ฉันจะได้ทำมะม่วงน้ำปลาหวานให้เธอกินด้วย ดีเลยดีเลย เธอนี่ใจดีกับฉันเสมอเลยนะยูมิ ไปกันเถอะ ทั้งยูมิแล้วก็ธิดาเป็นเพื่อนรักกันแบบนี้มาจนกระทั่ง วันหนึ่งได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาเจอยูมิ แล้วเห็นในความงามของยูมิ ก็เลยชวนไปเป็นนางแบบ อ้าว สวัสดีเจ้าน้อง ว่ายังไงเจ้าหนูยูมิ ตกลงว่าจะไปเป็นนางแบบที่โมเดลลิ่งของพี่ไหมจ๊ะ อุ้ยหน้าตาสวยๆอย่างน้องยูมิเนี่ย รับรองเลยจ้ะว่าจะต้องได้กลายเป็นนางแบบดังแน่ๆเลย พี่จะส่งเข้าประกวด The Best Thailand นะจ๊ะ เอ่อ แต่ว่าคือยูมิกับธิดาเป็นเพื่อนกันนะคะ เราไม่เคยทิ้งกันเลย ถ้าหากว่าจะให้ยูมิไปเป็นนางแบบ อยากจะให้ธิดาไปด้วยนะคะพี่ โอ้ตายตายไหนดูสิจ๊ะอ่ะพี่คะ ขอธิดาไปด้วยนะคะ ธิดาก็อยากจะประกวด The Best Thailand เหมือนกันนะคะ โอ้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 ตายแล้วหนูจ๊ะ คือหนูเนี่ยตัวเตี้ยมากเลยนะจ๊ะ ผิวก็ดำมากเลยอ่ะ โอ้ตายแล้ว พี่จะให้หนูไปเป็นนางแบบได้ยังไงนะจ๊ะ โอ้ยไม่ได้จ้ะ พี่รับเฉพาะหนูยูมิคนเดียว ตามใจนะจ๊ะยูมิ อยากจะทิ้งโอกาสก็ตามใจ พี่ให้เวลาตัดสินใจแค่วันเดียว เดี๋ยวโทรหาพี่ด้วยนะ ไปละ แล้ว แล้วตกลงเนี่ย ยูมิเขาตกลงไหมอ่ะลิลลี่ ไหนบอกว่าไม่สนใจไงยะ โอ้ยก็มันสนุกฉันอยากฟังต่อ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ หลังจากที่ยูมิใช้เวลาตัดสินใจอยู่วันหนึ่งอะนะ ยูมิก็ตัดสินใจที่จะไปเป็นนางแบบ เพราะว่าอยากจะได้เงินเอาไว้เรียนต่อ ทำให้ธิดาเนี่ยกับยูมิเขาก็ห่างๆกันไป เฮ้ย คิดถึงยูมิจังเลยอะไม่ได้เจอหน้ากันเลยอะตั้งหลายวันแล้ว ยูมิไปถ่ายแบบตลอดตลอดเลย แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่มาติวหนังสือให้เราเหมือนเคยเลยอะเอายังไงดีนะ คิดถึงจังเลย นี่ถ้าเราสูงขึ้น แล้วก็สวยขึ้นเหมือนยูมิ เราก็คงจะได้ไปประกวด แล้วก็เข้าไปในรายการ The Face Thailand กับยูมิอ่ะ โชคชะตา ฟ้าลิขิต ทำไมจะต้องลิขิตให้ฉันตัวเตี้ยตัวดำแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆอ่ะ เพื่อนๆอ่ะมีคนไหนอ่ะที่ตัวเตี้ยแล้วก็ตัวดำเหมือนธิดาบ้างอ่ะ <laughs> เสียใจจังเลย ตัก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  สวัสดีจ้าเด็กๆ รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร อุ๊ยตายแล้ว แค่ดูฉัน แล้วก็ดูกระเป๋าฉันก็น่าจะตอบได้แล้วนะอะใครตอบได้ ให้เวลานับหนึ่งถึงห้าตอบมาเลยว่าฉันเป็นใคร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คอมเมนต์เลย อ่ะ ไม่มีใครตอบได้เลย ใส่ชุดหมอ ก็คือหมอ และนี่เป็นกระเป๋า รวมกันเรียกว่า หมอกระเป๋า <laughs> อ่ะ มีใครขำบ้างเนี่ย โอ้ยไม่มีใครขำเลยเหรอ มุกเนี้ยฉันคิดสดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะ ฮือโชคชะตา โชคชะตา ทำไมใจร้ายแบบนี้ อ่ะสวัสดีจ้า อุ้ยแต่ตัวเตี้ยเหมือนกันนะเราอะ <laughs> มาว่าธิดาอีกแล้ว ไม่คุยด้วยแล้วอ๋อเดี๋ยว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 จ้าเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้าอุ้ยทำเป็นน้อยใจไปได้ อยากขาว อยากสวย อยากสูงใช่ไหมล่ะ ฉันได้ยินเธอตัดพ้อมาตั้งนานแล้ว <laughs> ใช่สิคะ โอ้โห พี่คะ ทำไมพี่ถึงได้ผิวขาวแบบนี้ ตัวสูงด้วย หุ่นดีดี พี่ทำยังไงอะคะ อ้าว พี่ก็ต้องมีเคล็ดลับสิจ๊ะ อยากจะรู้ไหมล่ะว่าเคล็ดลับอะไร เอ้ย อยากจะรู้สิคะ หู ถ้าเกิดธิดาหุ่นสูง หุ่นสวยเหมือนพี่ แล้วก็ผิวขาวเหมือนพี่ หุยธิดาเนี่ยจะไม่อยากได้อะไรอีกเลยตลอดชีวิตเลยค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วก็เด็กๆจะต้องกดติดตามไว้นะจ๊ะ แล้วก็มาดูคลิปหน้า ว่าหมอกระเป๋าจะมาทำอะไรกับธิดา แล้วธิดาจะสวยขึ้นหรือเปล่า